สวัสดีครับวันนี้ FC โดนอะไรมาไม่รู้แต่มาแล้วบ่นกรุบเลยครับผมเลยขอทำคอนเทนต์สักหน่อยครับว่าเขาโดนอะไรมาคุณยังไงเป็นยังไงมายังไงไม่ต้องบอกชื่อร้าน
ก็คือตัวเลทเนี่ยค่ะเอาเข้าไปขายคืนให้ที่ร้านที่เพชรบุรีนะคะ
ใช่ร้านที่ทำไหม
ใช่ร้านที่ทำค่ะ
แล้ว
ก็คือเขากดราคาให้แค่30,000ทั้งที่ทำมา85,000
ทำมา 85,000 ให้
ค่ะ
30,000
ให้30,000ค่ะ
โอ้โหนี่ผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่ยังไงมันควรจะได้ถึง 50,000 นะครับถ้าทำมา 80,000 ครับถึงจะเป็นทองที่ต่ำก็จริงครับผมยังไม่รู้น้ำหนักนะครับแต่ FC ก็มาแล้วบ่นกรุบผมก็เลยขอจัดคอนเทนต์สักหน่อยครับว่าการที่คุณขายของแล้วซื้อเข้ากดราคาขนาดนี้มันจะทำให้คุณเสียลูกค้าได้นะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากนะครับเขาไว้ใจคุณเขายอมซื้อทองจากคุณแล้วเขาก็ขายคืนคุณโดยที่ไม่ไปไหนแต่คุณกลับกดราคาเขาสำหรับร้านนี้อยู่ที่ไหนไม่ต้องบอกชื่อร้านบอกจังหวัดมาเลยครับ
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรี
ค่ะ
สำหรับร้านนี้อยู่ที่เพชรบุรีนะครับถ้าคุณเห็นคุณต้องจำได้ครับสำหรับอันนี้ครับว่าไปเรื่อยครับพูดไปตามความจริงครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า 30,000 เป็นราคาที่เหมาะสมหรือว่าน้อยเกินไปเดี๋ยวเราไปขอแกะและดูไปพร้อมครับว่าจะถึง 50,000 หรือเปล่าก่อนอื่นอันนี้ทำมากี่เปอร์เซ็นต์
90ค่ะ
ตรงนี้เขาบอก 90 และตรงนี้ล่ะ
ค่ะ เท่ากันนะคะ
เท่า 10 90 เท่ากันนะโอเคเดี๋ยวขอเวลาเช็คหน่อยครับว่าจะโดนเปอร์เซ็นต์ทิปหรือเปล่าและน้ำหนักเขาได้บอกไหมทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ ไม่ได้บอกน้ำหนักจำไม่ได้ด้วยค่ะ
โอเคจำไม่ได้เราไปตามความจริงครับขอเวลาเช็คสายกับตัวตรงนี้ก็หน่อยครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงคือเท่าไหร่ครับ เช็คหน่อยตัวเลข รอสักแป๊บนะครับเรามาสรุปกันหน่อยครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือเท่าไหร่ครับหน้าเลทตรงนี้นะครับเช็คได้ที่76ส่วนตัวสายตรงนี้เช็คได้ที่75ตะขอเช็คได้ที่ 96.5 นะครับนี่แหละครับเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ทิปบอกไม่ตรงตามที่ขายค่าแรงก็คิดเปอร์เซ็นต์ทองก็คิดมันเลยทำให้เวลาขายคืนมันเลยได้ราคาน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหมดหนี้หนักเท่าไหร่ขอเวลาแกะสักหน่อยจะเกิน 30,000 หรือเปล่าเดินทางจากเพชรบุรีมาสุพรรณจะคุ้มไม่คุ้มเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับจากซื้อมา 80,000 เมื่อ 2 ปีที่แล้วไปขายให้ 30,000 ราคาที่แท้จริงจะได้เท่าไหร่เรามาประเมินไปพร้อมกันเลยครับเรามาลุ้นน้ำหนักครับน้ำหนักอยู่ที่ 29.63 ครับราคาที่ควรจะได้มันจะต้องประมาณสัก 55,000 ถึง 60,000 เราไปดูพร้อมเลยครับว่าได้หรือไม่ได้ที่เหลือคือเปอร์เซ็นต์นะครับไปกันเลยครับการนำทองแบบนี้มาหลอมขายขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงก็แวะมาหาผมได้ครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินไปหลอมพร้อมกันและดูราคากันเลยครับ ส่วนมากงานแบบนี้นะครับจะถูกขายเปอร์เซ็นต์ทิปนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์จะไม่ตรงตามที่ขายนะครับเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ตรงและยังบวกค่าแรงจากราคาทองที่ขายครับใช้ทองประมาณ 75-80 แต่ขาย 90% ครับแล้วก็บวกค่าแรงแพงขึ้นไปอีกครับเพราะฉะนั้นส่วนมากแบบนี้นะครับผู้ซื้อหรือว่าผู้บริโภคจะเสียเปรียบนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงถือว่าเปลี่ยนแปลงได้ยากครับเพราะว่าทำกันมานานแสนนานนะครับมันเลยเปลี่ยนแปลงยากซะหน่อยครับผมพยายามดันคลิปแบบนี้นะครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ทิปอยากจะให้คนทำเปอร์เซ็นต์ออกมาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นแล้วก็บวกค่าแรงไปเลยครับเวลาลูกค้านำไปขายจะได้รู้เลยว่าของเขาควรจะได้เท่าไหร่ครับจากซื้อมา 85,000 ประเมินให้เขาแค่ 30,000 ถือว่าโหดไปนิดนะครับบอกใช้ทอง 90 ทำแต่ทองที่ใช้ทำจริงคือ 76% แค่นั้นครับแบบนี้เรียกว่าโหดเกินเหตุกินกำไรเกินควรนะครับแต่น่าแปลกนะครับไม่มีการตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะครับหรือว่ามันเป็นธรรมเนียมหรือว่าเป็นประเพณีทำมานานแสนนานเลยครับมันเลยเปลี่ยนยากสักหน่อยนะครับผมก็จะพูดผมไปเรื่อยนะครับว่าของแบบนี้มันสมควรเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงครับถ้าหลายคนไม่เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมันเองครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองนะครับผมจะทำเองเลยครับเดี๋ยวผมพร้อมผมจะทำเลยนะครับกรอบพระบอกว่า90ก็ขาย90เลยครับ แล้วหลังหลอมเหลือเท่าไหร่ก็ระบุกันไปเลยครับเพราะว่ามันสามารถทำได้นะครับทำไมมันถึงทำได้เพราะผมทำทองรูปพรรณมาก่อนนะครับผมสามารถกำหนดเปอร์เซ็นต์ก่อนทำหลังทำได้เลยนะครับว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คาดเคลื่อนเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมเลยครับว่าจาก 30,000 จะได้ถึง 55,000 หรือเปล่าไปกันเลยครับเรามาสรุปราคาไปพร้อมครับจาก 30,000 หลอมขายจะได้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าทุกคนนำมาหลอมขายจะได้ราคาดีครับมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์และน้ำหนักทองคุณถ้าคุณมีทองที่น้ำหนักดีและเปอร์เซ็นต์ดีคุณก็จะได้ราคาดีไปด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ 75.77 มีเงินผสมอยู่ 12% มีทองแดงอยู่ 10% น้ำหนักหลังหลอมเหลือ 29.54 ได้กำละ 2,381 บาทยอดรวมคือ 70,334 บาทหักผมแล้วเหลือ 65,411 บาทถ้าโดนกดราคาเกินจริงสามารถเดินทางมาหาผมได้เลยแล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนโดยเฉพาะผมขอดีกว่าคุณประมาณสัก 3% พอสวัสดีครับ